ว้าว คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ และยังอยู่ในทำเลลาดพร้าวที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ ดีเวอร์ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ คุณจะไปทำงานก็ง่ายดายมาก และรวมไปถึงครับสถานที่ที่ผมพาคุณมาในวันนี้เนี่ยเป็น เข้าใจคำว่าสวรรค์ไหม Heaven คือมันมีทุกสิ่งอย่าง และเป็นคอนโดมิเนียมที่สวยมาก มีการเขาเรียกว่าวางแผน layout อะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น และเชื่อว่าที่อื่นก็คงไม่กล้าทำเหมือนเขาด้วยเหมือนกัน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Issara Ladprao ครับ และตอนนี้ท่านเจ้าของเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วด้วยเหมือนกัน คุณประทูครับ ซึ่งเป็นน้องคุณปลาวาฬนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปพบเขาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วคือคุณปลาทูนะฮะซึ่งแน่นอนครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องขออนุญาตเลย
ครับ
พาเรามาทัวร์สวรรค์ของเราหน่อย
อ๋อ
นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเราต้องบอกว่าเราอยู่ในส่วนกลางนะฮะ
สบายมากครับ เราอยู่ส่วนกลางนะอยู่ชั้นหกครับอยู่ชั้นหก
ชั้นหก อยู่ในตอนนี้นะครับ
เป็นสวนสวนลอยฟ้า
สวยมากคุณผู้ชมครับ
ตึกนี้ก็คือออกแบบโดยคุณดวงฤทธิ์บุญนาคใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าทุกชั้นเนี่ยอย่างที่เห็น
อืม นี่ไง
ยื่นเข้ายื่นออกเนี่ยมี character มากเป็นตึกที่มี
ใช่ไหมฮะ
character
ครับ
ไม่มีชั้นไหนเนี่ยที่เหมือนกันเลย งานก่อสร้างเนี่ยต้องขอบคุณทีมเขาที่แบบทำให้ออกมาได้ตามความฝันของคุณดวงฤทธิ์เนอะ
ดิอิสระลาดพร้าวเนี่ยมันมีคอนเซปต์ยังไง
คือคอนเซปต์เบื้องต้นเลยคือเราอยู่ต้นลาดพร้าวมากเนอะ
อืม
แล้วก็ใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวใกล้จตุจักรมันถือว่าถ้าย่านเนี้ยมันอยู่กลางของย่านนี้เลยเราก็เลยตั้งว่ามันจะเป็นไอคอนตัวใหม่ของโซนลาดพร้าว
อ่า ถูกต้อง อ่าเข้าใจแล้วนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้นหก
อ่า อยู่ชั้นหกครับ
นี่ก็เป็นส่วนกลางนะครับที่เป็นเอ่อ facility ที่ลูกบ้านสามารถลงมาใช้ได้
ใช่ ใช่ครับส่วนกลางชั้นนี้เราก็จะมีตัวสระว่ายน้ำนะครับ
ครับผม
ซึ่งยาว ยี่สิบห้า เมตรเนอะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นเห็นวิวเมืองเป็นเหมือนเอ่อเอ่อ
ครับผม
infinity pool ถ้าลงไปชั้นสี่เนี่ยเราก็มีจิม
อ่า
อ่าคือคุณพ่อผมก็ชอบออกกำลังกายมากจิมที่นี่ก็เอ่อคุณพ่อให้ความสำคัญ
อืม
ห้าร้อย ตารางเมตร
คุณผู้ชมครับจากที่เรายืนมองตรงนี้นะนี่ชั้นหกมองขึ้นไปสุดนู่นเลยนี่กี่ชั้นฮะ
สี่สิบเจ็ด ชั้นครับ
สี่สิบเจ็ดชั้นโอ้โห
ใช่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันขายหมดแล้วนะ
สูงมาก เอ้าเหรอ
แล้วเดี๋ยวที่ผมจะพาพี่ไปดูเนี่ย
เอานั้นกลับบ้านสิป่ะ <laughs> กลับบ้านใช่ไหม
จะพาไปดูของที่เด็ดที่สุดอ่า
อ่า
อยู่โซนที่บนที่สุดครับ เราจะขึ้นไปชั้น สี่สิบห้า กัน
จริงป่ะ
จริงครับ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าคุณขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วสี่สิบห้าก็ต้องเป็นแบบแนวแบบเพนท์เฮาส์ใหญ่ๆเลยป่ะ
เป็น duplex
เป็น duplex ด้วย
เป็นบ้านสองชั้น ถือผมเรียกว่าบ้านแล้วกันเนอะ
อ่าอ่าอ่าฮะ
คือมันเป็นสี่ห้องนอน sizing เหมือนบ้านใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
มันใหญ่มาก แล้วก็เออมัน
ไม่ต้องพูดแล้วไปดูไปดูไปดูดีกว่าไปดูเลยดีกว่าอยากดูแล้ว
มันได้ทั้ง มันเออใช่ไปดูดีกว่าครับ ใช่ครับ
โอ้ยอยากดูแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วล่ะ <laughs> เบื้องต้นก็ไม่ต้องพูดมากนะวิว วิว panoramic
โอ้ my
สูงที่สุดหนึ่งในสูงที่สุดในกรุงเทพ อันนี้เป็น duplex
อ๋อเป็น duplex
เป็น duplex นั้นจะมีสองชั้น ความรู้สึกเนี่ยจะเหมือนอยู่บ้าน living ก็จะใหญ่ dining ก็จะใหญ่
ครับ
แล้วมา
อ่า
มาถึงครัวเนี่ยก็เป็นครัวที่แบบเรา
ครับ
entertain คนได้เต็มที่
แน่นอนครับ
ใช่ไหมครับเออของที่เราให้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่เห็นเนี่ยเราก็แบบคัดสรรมาเต็มที่
ครับ
เราก็ให้หมดเลย
ฮะ
มาพร้อม
อันนี้คือหมดเลย
ให้หมดเลยครับ อันนี้คือ fully furnished จริงๆ ยกกระเป๋าเข้าได้
อันนี้ครัวไปแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับเข้ามาแค่พื้นก็แบบ
ครัว อาใช่ครับ
คลีน่มากอะสวยมากแล้ว sizing ของคุณเนี่ยเท่าไหร่ในห้องเนี้ย
ห้องนี้ครับก็สองชั้นรวมกันออกมาเป็นเอ่อสามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร
โอ้ยเท่ากับบ้านหลังนึงเลยนะ
มันอย่างที่บอกไซส์เหมือนบ้าน แต่อยู่บ้านบนอากาศ
เออ
โอเค นี่ก็มาถึงโซน
นี่
private หน่อยนะครับ ใช่ครับ
ว้าว
คือเป็น space ที่แบบดูโก้มาก แล้วก็มีแบบโซฟาเซตนี้อยู่ตรงมุม
สุดยอดมาก โอ้โห โอ้ my god นี่คือ interior คุณนี่คิดไว้หมดแล้วเนาะ
อันนี้มุม art มุม art มุมส่วนตัว
นะนะนะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นโถงเนาะ
เป็นโถงครับเป็นโถงรับรองใช่ไหมล่ะแล้วฝั่งนู้นก็จะมีห้องน้ำสำหรับโซน living รับแขกนิดนึง
เป็น รับรองด้วย อ่า โอเค
แต่ถ้าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็น private ละของเรา
ของเราละ เอาละมา
ครับข้างบนนี้เราก็จะมี สี่ ห้องนอน มี master หนึ่งห้องนอน แล้วก็มี สาม ห้องนอนที่เป็น secondary ถ้าพี่เห็นนะ mood mood and tone มันก็จะเปลี่ยนนิดนึงมันจะขรึม
เออ
มันจะเป็นไม้สีเข้มให้ความอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านมากกว่า
อ่า อ่าอ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องห้อง master นิดนึง
นี่คือห้อง master
นี่คือห้อง master bed
มาเลยครับ
ก็แน่นอนนะครับ walk in ต้องใหญ่หน่อยเนอะ
อ๋ออันนี้คือคุณได้แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ได้อย่างนี้เลยครับ เราให้หมดเลยครับ แล้วก็มีเอ่อที่นั่งแต่งหน้าของคุณผู้หญิงนิดนึง
นะฮะหรือจะเป็น
อ่าครับ
massage ก็ได้นะ
massage ก็ได้ massage ก็ได้ อ่า นี่ก็มาส่วน master นะครับ คือคือถ้าดูดูนิดนิดหนึ่งเนอะเราชอบมีหลืบไฟ พี่วานชอบมาก
อ๋อใช่ไหม
พี่วานเนี่ยให้ความสำคัญกับแสงมากฉะนั้นเราก็จะมี
เข้าใจ
option ตรงนี้เสริมเข้ามาให้เลย
ครับผม อืม
แล้วก็อย่างวัสดุเนี่ยก็มีมุกเข้ามาเสริมหน่อย
ครับ
มี wallpaper เป็น texture อะไรอย่างเงี้ยครับเราถึงอยู่ในโซนโซนที่เป็นส่วนตัวเนี่ยมันต้องมีอะไรอบอุ่น
อืม นะฮะอ่าฮะ เข้าใจเข้าใจ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็
อันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่คือให้หมดเลยใช่ปะ
ให้หมดเลยครับ ให้หมดเลย หน้าต่างเรา ก็เต็มห้องจริงๆครับ
ไม่มันต้องอย่างนี้ไง
ตั้งแต่ผนังนี้ถึงผนังนี้เป็นหน้าต่าง floor to ceiling แล้วก็หันเข้าวิวครับ
ใช่ไหมฮะ
ห้องนอนที่ สอง สาม สี่เนี่ยก็จะ sizing ประมาณนี้เนอะเข้ามามีตัว walk in เป็นอยู่ใน corridor เลย
ครับ
แล้วก็นี่อย่างที่บอกทุกห้องมีวิว
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ก็จะวิวอีกฝั่งหนึ่งคือการที่เป็น
ครับ
duplex เนี่ยข้างล่างเรามีวิวหนึ่ง แต่ชั้นบนเนี่ยเราเห็นทั้งวิวฝั่งเหนือและฝั่งใต้ด้วยครับ
ครับผม
อันนี้ก็กลับมาวิวเดียวกับห้อง master แล้วใช่
แต่สังเกตได้คุณผู้ชมครับว่าวิธีการเขาเรียกว่าเวลาแบ่งห้องแบ่งโซนเนี่ยถึงแม้จะมีความแต่งที่ใกล้เคียงกันแต่ mood ของของอารมณ์ของห้องมันก็มีความที่เปลี่ยนไปอยู่นะ
แปลกไปนิดๆหน่อยๆเนอะอ่าใช่ครับ
หรือว่าป่ะอันนี้เข้ามานี่จะรู้สึกเหมือนกับ มันจะดูแบบ very cozy กว่านะ
อันนี้ cozy กว่ามันมันคือมันทั้งพื้นไม้สีเข้ม
อืม
แล้วก็เราก็เตียงสีเข้มอ่าสีผ้าตัวไอตัวหมอนเนี่ยมี
เตียงอีกสีผ้าอะไรอย่างนี้
texture อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะอบอุ่นครับใช่ครับ
ครับ เตะเข้าไปโอ้โห
อ่าอ่ากินคืนบ้างครับ
นี่ครับนี่แหละคือชีวิตถูกป่ะ
อ่า ใช่ครับชีวิตก็สนุกสนานนะ
นะออกไปทำงานเราหาเงินเก็บสตางค์ได้เสร็จปุ๊บเราอยากได้สิ่งที่เราต้องการแบบนี้
ใช่ อืม
คุณกลับมาคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่คุณละ
มาเล่น chess กับเพื่อนโอ้
มีความสุข
intellectual intellectual
นี่ไงเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปกันดีกว่าคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้เราเหลือไม่กี่ห้อง
เหลือแค่เจ็ดห้องเองครับ แล้วก็สี่ห้องนั้นเป็นเป็น
เจ็ดห้อง
fully furnished สไตล์นี้แต่ว่าแต่ละห้องเนี่ยก็เป็นเอ่อตกแต่งสไตล์ไม่เหมือนกันอ่า
ครับ อ่าฮะ ครับ มาถึงช่วงเวลาที่เราต้องซีเรียสกันแล้วล่ะ
ครับซีเรียสหน่อย
ราคาครับ
ห้องสาม bedroom เราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร
โอเค
อันนี้ก็เริ่มต้นที่ สิบแปด ล้านครับ แล้วก็เสร็จปั๊บเราก็มีไอ้ตัว duplex ซึ่งเราเพิ่งดูดูเนี่ยที่ที่ที่เห็นนะครับที่มีวิวทั้งวิวเหนือวิวทางใต้นะครับอยู่ที่
นี่แหละ ห้องนี้แหละ ครับ
สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร
ครับผม
อันนี้รวมตกแต่งทุกอย่างเลย
อ่า
prop ไปด้วย
อ่ะ
อยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้าน
สุดท้ายแล้วครับ มีโปรโมชั่นหรือเปล่า
มีครับ เพราะว่าเราก็มีห้องที่เราเพิ่งแต่งสดๆร้อนๆมาแล้วสี่ห้องสี่สไตล์นะครับฉะนั้นเราก็มีแคมเปญว่าแบบ
อ่า อ่า
newly decorated exclusively yours ใช่ครับอู้
อื้อหื
อู้
อขนลุกเลยดูสิโอ้ชื่อนี่แบบว่าไฮโซสง่าโหหิ้ว
อ่าใช่ครับอันก็เอ่อแคมเปญนะก็คือเรามีเอ่อสามห้องนอนนะครับเริ่มต้นที่
ครับ
สิบแปด ล้าน
อืม
ตกแต่งเป็นอย่างที่บอกก็ fully decorated
ครับผม
พร้อมสำหรับให้คุณมาเลือกใช่ครับ
ได้เลยวันนี้ขอบคุณประทูมาก ๆ ครับ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
สุดยอด